บ๊ายบาย อิเตราชัย สวัสดีเช้าในฤดูร้อนจากครัวบ้านนากาชิม่าค่ะ วันนี้มาม่าจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้าญี่ปุ่นเมนูที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คนรักอิ่มท้องทานได้ในตอนเช้าแบบง่ายๆนะคะ มาม่าจะใช้ปลาแซลมอนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะย่างปลาโดยใช้คุกกิ้งชีทนะคะ เป็นกระดาษรองย่างในกระทะที่ทำให้ปลาไม่ติดกระทะค่ะ
I've been looking for someone like you, a kind man who's honest and who
วิธีใช้คุกกิ้งชีทนะคะ ก็เอาไปรองในกระทะได้เลย แล้วก็ใส่ปลาที่เราจะย่างลงไป ก็จะช่วยทำให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะ แล้วแบบที่มีลายน่ารักน่ารักมาม่าก็นิยมใช้กับพวกใช้รองอาหารหรือว่าตามกล่องโอเบนโตะค่ะ
You said hello.
ย่างไฟอ่อนๆ แล้วก็ปิดฝาด้วยจะช่วยทำให้ปลาแซลมอนนุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ ระหว่างนี้มาม่าก็จะตั้งหม้อน้ำเตรียมทำซุปมิโสะไปด้วยค่ะ
You picked me up when I was down. You knew just what to say. I prayed you'd love me, the good, the bad.
เราจะปรุงปลาแซลมอนของเราด้วยเกลือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ หลายๆคนไม่ชอบอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าจืด แต่ว่าจริงๆแล้วอาหารญี่ปุ่นหลายๆเมนูเนี่ย คนญี่ปุ่นเขานิยมปรุงน้อยมากๆ เพราะว่าอยากจะให้สัมผัสรสชาติความสดอร่อยของวัตถุดิบนั้นๆค่ะ ตอนนี้มาม่ากำลังเอาหนังปลาออกนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยนิยมทานหนังปลาเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เมื่อกี้น้ำเดือดแล้ว มาม่าก็เลยมาหั่นผักใส่ในซุปมิโสะนะคะ คนญี่ปุ่นนิยมใส่ผักเยอะๆในซุปมิโสะนะคะ สำหรับแม่บ้านญี่ปุ่นหรือว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรานะคะ เวลาทำซุปมิโสะเนี่ยนิยมใส่ผักไปเยอะๆค่ะ จะได้ความหวานของผักออกมาในซุปด้วยนะคะ ซุปมิโซะหนึ่งหม้อสำหรับทานในครอบครัวเนี่ยมาม่าชอบใส่ผงดาชิประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ อาจจะไม่ได้ตวงเป๊ะๆนะคะ แต่ว่าใส่ประมาณนี้ก็จะออกมาอร่อยค่ะ แล้ววันนี้จะใช้สาหร่ายวากาเมะแบบซาชิมินะคะ คือเขาขายแบบสดๆ ไม่ต้องแบบเป็นแห้งๆแล้วมาแช่น้ำนะคะ ซื้อมาทีก็จะเก็บได้ประมาณ สี่ห้า วันค่ะ พอตอนนี้เริ่มสุกนะคะ เราก็ต้มซุปมิโซะไปด้วย มาม่าก็มายีอีกครั้งหนึ่งให้เป็นเล็กๆป่นๆ แล้วก็เอาหนังปลาออกอีกทีนะคะ จะเห็นได้ว่าพอเราใช้คุกกิ้งชีสแล้วปลาก็จะไม่ติดกระทะเลยนะคะ แถมยังนุ่มแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้หอมหัวใหญ่สุกได้ที่แล้ว มาม่าก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ พอต้มเห็ดเข็มทองจนสุกได้ที่แล้วก็ใส่มิโซะลงไปละลายนะคะ ปริมาณของมิโซะนะคะ มาม่าก็กะกะเอาตามประสบการณ์ที่ทำอาหารญี่ปุ่นมานะคะ ขอให้ทุกคนทำบ่อยๆ แล้วก็จะชินแล้วก็ทำเก่งเหมือนกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ มาม่าก็ปิดไฟซุปมิโซะไว้ แล้วก็มาซอยต้นหอมเพื่อที่จะโรยในซุปมิโซะนะคะ สำหรับสาหร่ายวากาเมะนะคะ มาม่าจะใส่ทีหลังสุดเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วมันสามารถทานแบบนั้นได้เลย ถ้าเราต้มเยอะเกินไปมันก็จะนิ่มแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ ถ้าเราไปทานบุฟเฟ่ต์เช้าตามโรงแรมที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะแยกสาหร่ายวากาเมะไว้ให้เราใส่ทีหลังแบบนี้ค่ะ เมื่อเตรียมอาหารทั้งสองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตักข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆมา แล้วก็ตักปลาแซลมอนราดลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาม่าจะโรยงาดำลงไปนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้อาหารญี่ปุ่นของเราหน้าตาดูดีแล้ว งาดำก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี ต่างๆ ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แล้วก็แคลเซียมที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ สำหรับปลาแซลมอนที่เหลือนะคะ มาม่าก็จะเก็บใส่โหลไว้แบบนี้ แช่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นก็ตักซุปมิโซะเตรียมเสิร์ฟค่ะ
いただきます。うん。うまい。うまい。
อืมありがとう。
うん。うん。うまい。
They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show.
บ๊ายบาย อิเตราชัย
It takes all your will.
ป๊าป๊าเดินไปทำงานนะคะ ไม่เอารถไป แวะไปทิ้งขยะก่อน
Just stay with me a while.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของบ้านนากาชิมะแล้วก็ให้กำลังใจมาม่านะคะ แล้วถ้าใครชอบเครื่องครัวน่ารักน่ารักที่มาม่าใช้ ตอนนี้ที่ไทยมีขายแล้วนะคะ สามารถเข้าไปสั่งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ของ mama underscore waku waku ได้ค่ะ ที่นั่นจะมีของน่ารักน่ารักที่มาม่าใช้ในคลิปทุกอย่างขายนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
All these little things are enough.